สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมีวิธีง่ายๆในการล้างมะเขือไม่ให้ดำเวลานำไปทำอาหารก็จะดูน่าทานนะคะ แล้วเราก็จะมีวิธีการเก็บมะเขือให้อยู่ได้นานเป็นปีมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวิธีเลือกมะเขือกันก่อนนะคะ เวลาเราไปซื้อมะเขือเปราะแบบนี้นะคะ ก็ให้เลือกลูกที่เป็นทรงหยดน้ำแล้วก็เป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้วเขียวๆตรงนี้นะคะ ก็ยังเขียวสดติดอยู่กับลูกแบบนี้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เราได้มะเขือที่อร่อยนะคะ เวลานำมาทาน เดี๋ยวเราไปเริ่มล้างทำความสะอาดกันก่อนค่ะ วันนี้เราเพิ่งซื้อมาจากตลาดนะคะ อันดับแรกเราก็มาล้างทำความสะอาดพวกคราบฝุ่นหรือว่าเชื้อโรคต่างๆออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมน้ำใส่กะละมังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นแบบนี้ค่ะ ลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้มะเขือของเราไม่ดำ เวลานำไปประกอบอาหารก็จะดูน่าทานค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นมะเขือกันนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะใช้ได้ทุกมะเขือเลยนะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นมะเขือเปราะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาเลือกก็คือให้ลูกลักษณะเป็นลีลีเป็นหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หั่นได้เลยค่ะ อันนี้ก็ขนาดของชิ้นก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าต้องการนำไปทำอะไรนะคะ อย่างวันนี้เราจะนำไปทำแกงเขียวหวานก็จะหั่นให้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลองดูนะจะเห็นเลยว่ามะเขือปกติเราหั่นแป๊บเดียวเห็นไหมคะเนี่ยเริ่มดำแล้ว เพราะว่ามันจะมียางนะคะ เราก็เลยถึงให้เตรียมน้ำเกลือไว้เพื่อที่เราหั่นเสร็จปุ๊บก็จะได้นำลงแช่ในน้ำเกลือเลยค่ะ เพราะน้ำเกลือนะคะจะเป็นตัวช่วยล้างยางที่มันอยู่ที่มะเขือเปราะเนี่ยนะคะทำให้มะเขือไม่ดำค่ะ ซึ่งวิธีนี้อย่างที่บอกคือเราสามารถใช้ได้กับทุกมะเขือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือขื่น มะเขือตอแหล มะเขือพวงได้หมดนะคะ ก็คือใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยนะคะว่าแล้วเราจะต้องแช่แบบนี้กี่นาทีนะคะ จริงๆแล้วก็แช่ไว้จนกว่าเราจะประกอบอาหารนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดอย่างเช่นวันนี้นะคะ เราจะทำแกงเขียวหวาน พอเราเริ่มทำแกงเขียวหวานเมื่อไหร่เราก็ค่อยนำเขาขึ้นนั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะลองดูจะเห็นว่าน้ำเขาก็จะมีสีออกเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะเนี่ยก็คือยางของมะเขือนั่นเอง พอเราแช่น้ำเกลือปุ๊บเขาก็จะล้างยางพวกนี้ออกนะคะ ก็จะทำให้มะเขือของเราไม่ดำนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบ่งออกมาทำกับข้าวนะคะ แล้วมันไม่หมด เราก็จะมีเคล็ดลับวิธีง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ว่าจะทำยังไงให้เก็บได้นานเป็นปี เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะก็ให้เราขึงมะเขือเปราะนะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอพักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ ก็ให้เราเตรียมถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมะเขือใส่ถุงได้เลยค่ะ เวลาเราใส่ก็ให้ใช้ในปริมาณที่เราจะทำในแต่ละมื้อนะคะ แล้วก็กระจายกระจายเขาออกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สมมติว่ามื้อนึงเราจะทานประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปซีลให้เป็นสูญญากาศกันค่ะ เราก็จะใช้วิธีชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะ ก็คือเตรียมถังน้ำใส่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่าให้มะเขือเขาซ้อนกันนะคะ ให้เขากระจายกระจายนิดนึง เสร็จแล้วก็นำแช่ลงได้เลยค่ะ มันก็จะช่วยรีดอากาศนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บ้านมีตัวซีลสูญญากาศนะคะ ก็ใช้แบบนั้นได้เลยง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่มีนะคะ ก็ใช้วิธีนี้เสร็จแล้วก็มัดปากถุงตอนที่อยู่ในน้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เรามัดเลย แบบนี้ก็จะทำให้อากาศไม่เข้าไปในถุงของมะเขือเปราะของเรานะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ช่องฟิตค่ะ วิธีนี้เนี่ยก็จะเก็บอยู่ได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ เหมาะมากกับใครที่ซื้อมะเขือเปราะมาทีเดียวเยอะๆแล้วใช้ไม่ทันนะคะ หรือว่าใครที่อยู่เมืองนอกนะคะ ก็อาจจะหายากได้มาทีนึงก็ทำวิธีนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เขาก็จะรีดอากาศออกไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือที่เราใช้ไม่หมดนะคะ ก็ให้เราเก็บด้วยวิธีนี้ แล้วก็นำเข้าช่องฟิตได้เลย อยู่ได้นานเป็นปี ส่วนมะเขือที่เหลือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทำแกงเขียวหวาน ซึ่งก็จะมีเคล็ดลับดีๆ ในการที่จะทำให้มะเขือไม่ดำ แล้วก็สวยงามมาฝากอีก เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะคะ นำเข้าช่องฟิตแบบนี้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ในการที่เรานำมะเขือเปราะมาประกอบอาหารไม่ให้เขาดำให้เขามีสีสวยน่ารับประทานนะคะ ก็คือเราจะต้องใส่มะเขือเปราะลงไปตอนที่แกงเขียวหวานของเรากำลังเดือดแบบนี้เลยนะคะ ต้องให้เดือดพล่านเลย แล้วให้เรารีบกดมะเขือเปราะให้จมน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ให้จมลงไปในน้ำแบบนี้เนี่ยรับรองว่ามะเขือเปราะของเราจะไม่ดำแล้วก็มีสีน่าทานนะคะ ส่วนการที่เราจะลงไปทำแกงเขียวหวานแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าต้องการมะเขือเปราะที่นุ่มหรือว่าแข็งกรุบๆหน่อยนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับเราเลย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะทำมะเขือเปราะยังไงให้ไม่ดำเวลานำมาประกอบอาหารจะสีสวยงามนะคะ แล้วก็มีวิธีการที่จะให้เก็บมะเขือได้นานเป็นปีฝากกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ